สวัสดีครับ ชื่อ Siwakorn นวิรันรหัส 116040462020-6 ครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการบ้านสุ่มตัวเลขหรือทายตัวเลขครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง source code ทายตัวเลข1ถึง99 ครับ ก็ตรงส่วนหน้าต่างก็จะขึ้นว่า guess a number ครับ ก็นี่ครับ ก็อาจารย์ก็fix มาว่าเป็นเดาตัวเลขครบ 11 ครั้งครับ ถ้าผมเดาผิดก็จะเฉลยคำตอบทันทีครับ เป็นบรรทัดไว้ลายนี้นะครับ The correct answer is แล้วก็คำตอบครับ ในส่วนตรงนี้ก็ถ้าผมเดานะครับ เดาปุ๊บ ถ้ามันแบบว่าคำที่เราเดาไปมันเยอะกว่าคำตอบมันก็ขึ้นว่า too large ครับ ถ้าผมเดาน้อยกว่าคำตอบก็ขึ้นว่า too small ครับ ก็ในส่วนนี้ ถ้าผมเดา3ครั้งแล้วถูกครับ ก็ขึ้นว่า oh my god ครับ ถ้าภายใน 5 ครั้งขึ้นว่า excellent ครับภายใน8ครั้งขึ้น good ใน 10 ครั้งขึ้นโอเคโอเคครับ ก็บรรทัดเวลานี้ก็จะบอกรอบครับว่ากี่รอบครับ ก็เวลานี้ก็แสดงพอเลยตรงบอกรอบเสร็จครับ ก็จะเป็นการจบก็จะบอกว่า press any key to continue ครับ คุณจะต่อไหม ดูว่าถูกปุ๊บแล้วกด enter ปุ๊บหน้าต่างก็จะหายไปครับ ก็จะทำโปรแกรมให้ดูนะครับ ผมก็จะเดาปุ๊บปุ๊บให้ครบ 11 ครั้งนะครับ ว่ามันจะเฉลยหรือเปล่าครับ ครับ โอเคครับ 11 ครั้งปุ๊บคำตอบคือ 83 โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ ก็จบการพูดเพียงนี้ครับขอบคุณครับ